สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดสินแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ทุกคน เส้นทางนักแสดงของน้องลิซ่าลูกสาวของพวกเรากำลังเติบโตไปไกลได้อย่างงดงามเลยละค่ะ เริ่มต้นปี 2026 เปิดมาด้วยงาน Golden Globes เมื่อลิซ่า LALISA มโนบาลจะได้เป็นหนึ่งในผู้ประกาศรางวัลในงาน Golden Globes ครั้งที่ 83 เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปิน K-POP และนักแสดงชาวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นไปมอบรางวัลบนเวทีในงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติที่สุดงานหนึ่งของฮอลลีวูดกันเลยทีเดียว แอดต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิสด้วยนะคะหนุนลูก ตอนแรกไอเราก็ลุ้นกันว่าน้องจะไปร่วมงานหรือเปล่า ก็เห็นว่า The White Lotus เข้าชิงตั้งหลายรางวัล แต่ตอนนี้พวกเราไม่ต้องลุ้นกันแล้วค่ะ เพราะเจ้าของงานมาประกาศพร้อม confirm เองแล้วว่า LALISA มโนบาลจะเป็นผู้ประกาศรางวัลในงาน โอ้โห มัน peak มาก ลูกเรารัดมากโคตรจะปังที่สุดเลย แล้วดู line up ผู้ประกาศรางวัลซะก่อน จูเลียโรเบิร์ตส์งี้ โอแลนโดบลูมงี้ จอร์จคลูเน่งี้ มีแต่ตัวพ่อตัวแม่ระดับตำนานในวงการดารา พูดชื่อใครมาเป็นต้องรู้จักกันทั้งโลก โอ้โห ขนลุกคักปู่เอ้ย แล้วลิซ่าจะได้เป็นหนึ่งในนั้นนะพวกเธอคิดดูมันเวอร์มาก โดยงานนี้จะมี live stream ผ่าน CBS และ stream บนแพลตฟอร์ม Plus ในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะคะ ซึ่งการได้มีลิซ่าไปยืนบนเวที Golden Globe แบบนี้ มันเป็นอะไรที่ Amazing มาก เพราะมันเป็นการช่วยขยายฐานผู้ชม เป็นพลังขับเคลื่อนสร้างความสนใจไปสู่คนทั่วโลก เพราะลิซ่าคือแม่เหล็กที่ช่วยดึงดูด และกระตุ้นกระแสทางโซเชียล เป็นการเข้าถึงและมีอิทธิพลที่ไม่มีพรมแดนจริงๆ พร้อมกับตอกย้ำภาพลักษณ์ของงานว่าเป็นเวทีที่ร่วมสมัยและเข้าใจถึงพลัง pop culture ซึ่งถ้าพูดในเชิงสัญลักษณ์นั้นลิซ่าคือภาพแทนของศิลปินยุคใหม่ ผู้ที่ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสัญชาติ ภาษาหรืออุตสาหกรรมเดียว และในส่วนของเชิงอุตสาหกรรมนั้น การได้ไปยืนอยู่บนเวที นี่เป็นการยืนยันว่าลิซ่ามีอิทธิพลเหนือเคป๊อปไปแล้ว ก้าวข้ามไปสู่การเป็น global mainstream อย่างสมบูรณ์แบบแท้จริง และนี่ไม่ใช่แค่การเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้น แต่เป็นการยืนอยู่ในจุดที่โลกกำลังจ้องมอง และให้การยอมรับว่าลิซ่าคือส่วนหนึ่งของศูนย์กลางวัฒนธรรมร่วมสมัย เป็นไงล่ะ เลือกอยู่กับบริษัท The Lead นี่ได้ดีทุกคนกันจริงๆ และหยุดนะ หากใครกำลังคิดที่จะโยนเครดิตให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ หยุดพูดเลยนะ ไม่งั้นฉันจะตีปากแตกจริงๆด้วย เพราะการได้ขึ้นไปประกาศรางวัลงานนี้ มันมาจากความ famous ของน้องลิซ่าที่มี บวกกับการโปรโมทลิซ่าจากน้ำมือของมืออาชีพอย่างเอเจนซี่ The Lead เท่านั้นค่ะ โอ้ยฉันนี่ลุ้นเครื่องหน้าทรงผมชุดลุคของนักแสดงสาวลิซ่าแล้วว่ามันจะต้องเป็นซีนใหญ่ซีนโตแน่นอนแอด confirm เอาละงานนี้ใครๆก็ต้องอยากเป็นสปอนเซอร์ลิซ่ากันทั้งนั้น เพราะ engage ฉ่ำๆกันเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าลิซ่าจะเลือกใส่แบรนด์ไหนบ้างนะคะ เพราะงานนี้ต้องยืนอยู่บนเวที airtime ต้องมีอย่างน้อย 2-3 นาทีเป็นอย่างต่ำแล้วแน่ๆ ไอคอนตัวแม่ต้องเลือกลุคที่เลิศเจิดจรัสที่สุดเท่านั้นค่ะ ไปกันต่อที่งานประกาศรางวัล SAG Award ที่ทีมนักแสดงของ The White Lotus มีชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขา The Actor Awards for Outstanding Performance by an Ensemble in a Drama Series หรือรางวัลการแสดงยอดเยี่ยมโดยทีมนักแสดงสมทบในซีรีส์ดราม่าเป็นไงล่ะ เก่งอีกแล้วลูกสาวแม่ ยินดีด้วยนะคะที่ได้เข้าชิงรางวัลนี้ เรื่องแรกก็ทำชีเลย ซึ่งลิซ่าเป็นไอดอลเคป๊อปคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมจากผลงานซีรีส์เรื่องแรกนี้เลยนะคะ และรวมถึงนักแสดงชาวไทยท่านอื่นๆด้วยอย่างคุณครูเล็ก พี่เทม และพี่ดอมเห็นตระกูลค่ะ ทั้ง 3 ท่านก็มีรายชื่อเข้าชิง SAG Awards สาขาทีมนักแสดงจาก The White Lotus นี้ด้วยค่ะ โคตรจะปังเลย สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยมากเวอร์ The White Lotus กับบทบาทการเป็นนักแสดงครั้งแรกของลิซ่า ชีไม่ทำให้อายใครเลยจริงๆ ฉันสามารถอวยได้เต็มปากแบบไม่ต้องสะกดจิต สามารถคิดคำอวยมาได้แบบไม่มีวันหมดแรง เพราะชีแสดงได้อย่างมีชีวิตชีวา และเป็นธรรมชาติมากๆ ทั้งที่เป็นเรื่องแรก แต่ด้วยความตั้งใจฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง พยายามเข้าใจในตัวละคร เตรียมพร้อมและมีวินัยสม่ำเสมอ มันเลยทำให้inner ในการแสดงของลิซ่าส่งผลให้ผู้ชมเชื่อและคล้อยตามได้ นี่แค่เรื่องแรกนะ ยังปังสุดที่สักขนาดนี้ ไทโก้รอเลย เรื่องต่อไปมาเจาะคิวกันได้เลย นี่แหละ นี่แหละ นักแสดงหญิงที่ได้ไปต่อค่ะ เรื่องแรกก็ทำให้พวกเราภาคภูมิใจได้มากสักขนาดนี้แล้ว แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมุกและครอบครัว The White Lotus ด้วยนะคะ เพื่อนๆ อยากเพิ่มเติมตรงไหนในส่วนของคลิปนี้ก็เชิญได้เลย คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยเต็มที่ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วย แอดต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่คอย support ช่องของเรามาโดยตลอด ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีไฮไลท์กันทั้งวันเลยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขมากๆรักที่สุดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.